หากเป็นรถธรรมดาคงไม่สนใจเสียงคุณ แต่คันนี้คุณสั่งได้ด้วยระบบ Sync สัมผัส Ford Focus ใหม่รุ่น 1.6 และ 2.0 ลิตร ในราคาเริ่มต้น 759,000 บาท พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง วันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้
สวัสดีครับในเวลาของข่าวนอกลู่ครับนอกลู่ข่าวแรกนั้นเป็นเรื่องของตำรวจนะครับ จเรตำรวจครับพลตำรวจโทสมโชคเจริญพรพร้อมด้วยคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมกำลังพลที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หลังจากให้กำลังใจแล้วก็ให้โอวาทเรียบร้อยแล้วครับ ถึงเวลาพูดคุยอย่างใกล้ชิดกับกำลังพล
เอาไว้ทำไมเนี่ย
ปรากฏว่ารองเจเรครับ
สายอะไร
พลตำรวจตรีเรวัตกลิ่นเกษร
สายสืบ สายสืบมึงต้องเอาไว้
ชำเลืองไปเห็นดาบตำรวจท่านหนึ่งนะครับ
มาทำมีประโยชน์อะไรขึ้นมาเนี่ย
ไว้ผมแล้วแม่มันไม่ถูกจริตท่านนะครับ
นะ ใครเป็นสารวัตรสืบอะ
ก็เลยเรียกมาถามว่าอยู่หน่วยไหนสังกัดไหน
ไม่จำเป็นหรอกนายเขาชอบให้
ฟังการสนทนาครับ
อะไรว่าจราจรคนไว้หางเปียเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย มึงไปตัดซะนะอย่าไปนั่นเลยนะไอ้ของเราไม่ยาวแต่ว่าต้องซอย
เนี่ยครับแม่ผมยาวแล้วก็บอกให้ไปตัด
ไม่ยาวไม่ยาว แล้วมึงจับอะไรได้บ้างเนี่ยชื่ออะไรเดี๋ยวกูจะถามผู้การเนี่ยไอ้ธรรมรัตน์
เสร็จแล้วก็ ไม่ลืมที่จะถามว่าผลงานเป็นอย่างไรบ้างไว้ผมทรงนี้
นะ อะไรได้บ้าง อ๋ออ้าวอย่างนั้นใช้ได้แต่ไปซอยออกหน่อย
ปรากฏว่าผู้บังคับบัญชาบอกว่าผลงานดีเยี่ยมครับ
นะไอ้ปืนขัดใช่ไหม
รองเจเรก็เลยกลับใจว่า
ปืนขัดลำป่ะมึงอ่ะ
ไว้ผมทรงไหนก็เอาไว้แบบเดิมก็แล้วกันถ้าผลงานออกมาดี
ถูกยิงแล้วยิงเขาป่ะ
แต่ตอนท้ายก็ไม่ลืมนะครับ
ยิงเอาปืนอะไรยิง
บอกสโลแกน3อย่างของผบ.
M4 กดหมดแม็กเลยใช่ไหม
ตร. คนปัจจุบัน ว่าแต่งตัวต้องเป็นอย่างไร
ใช้ได้เกียร์ผบ.ดุลเนี่ยเขาจะ เจ้าระเบียบผมสั้นรองเท้ามันฟันขาวผมสั้นรองเท้ามันฟันขาวมา
ฟังสโลแกนก็บ่งบอกว่าผบ.ตร.คนปัจจุบันนั้นเจ้าระเบียบนะครับผมสั้นรองเท้ามันฟันขาว นอกลู่ต่อไปครับไปที่กำแพงเพชรครับเป็นเรื่องของคนโชคร้ายครับ สองสามีภรรยาครับคุณอเนกและคุณฝนนะครับกลับมาบ้านปรากฏว่าบ้านถูกขโมยงัดครับ เข้าไปตรวจทรัพย์สินครับปรากฏว่าทั้งเงินและทองหายไปแต่ว่าหายไปแบบแปลกๆอย่างเงินครับใส่กระเป๋าสตางค์วางไว้ตรงนี้ครับ มีอยู่ 4,500 หายไป 1,000 เหลือ 3,500 โจรคงใจร้อนหรือว่าเห็นใจก็ไม่ทราบนะครับเอาไปแค่1,000 เดียว ข้างฝ่ายคุณฝนครับไปดูลิ้นชักที่เก็บสร้อยทองเอาไว้เห็นแล้วก็ตกใจ หายไปครับแต่หายไม่หมด ยังเหลือพระเลี่ยมทองแล้วก็สร้อยบางส่วนเอาไว้ให้ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการจับโจรบอกว่าจะบอกว่าโจรใจดีก็ไม่น่าจะใช่สงสัยว่าเวลามีน้อยครับรีบมาแล้วก็รีบไปเลยได้ไม่หมด ดูตามรูปการแล้วโจรน่าจะเป็นคนอยู่ใกล้ๆแถวบ้านเนี่ยครับ นอกลู่สุดท้ายครับใกล้กรุงเทพเข้ามาหน่อยนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ความเป็นชาติ
ไปที่อำเภอเสนา
ของเราและยังสามารถยังประโยชน์ในเรื่องบางครั้งเรามันมองข้ามไปหรือมองผ่านไป
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับคุณวิทยาผิวผ่อง พร้อมด้วยคุณชูวิทย์พิทักษ์พรพันลบวันนี้ไม่ได้มาในฐานะสสเพื่อไทยแต่ว่ามาในฐานะนายกสมาคมผู้เลี้ยงโคกระบือแห่งประเทศไทยครับ แถลงข่าวเรื่องวัวควายก็ต้องโชว์วัวโชว์ควายกันหน่อยครับนี่เป็นวัวพ่อพันธุ์ครับขายน้ำเชื้ออย่างเดียวตัวละ3 ล้านบาท ควายก็ไม่ธรรมดาครับนี่เป็นควายไทยแท้ๆเลยนะครับ
ตัวนี้ 21 ปีครับ
ตัวนี้นี่ราคา 310,000 บาทก็เป็นควายพ่อพันธุ์อีกเหมือนกัน
เท้าแหละครับถุงเท้า
และที่ขาดไม่ได้สำหรับการประกวดก็คือโฆษกของงานครับ
ควายจะมองทันที
เธอไม่ใช่สาวงามธรรมดาแต่เป็นสาวงามที่มีตำแหน่งขวัญใจควายไทย ฟังเสียงในการทำหน้าที่ของเธอ
ที่ได้ตำแหน่งขวัญใจควายไทยเพราะร้องเสียงควายนะคะ
ดูตาของท่านนายกสมาคมควายไทยก็ทราบว่าเคลิ้มจริงๆ
หาคู่ค่ะหาคู่
ดูตำแหน่งของเธอแล้วหาแฟนไม่ง่ายนักนะครับเพราะว่าตำแหน่งของเธอนั้นขวัญใจควายไทยพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่
หลายคนให้ความสำคัญกับชีวิต แต่การใช้ชีวิตกลับสำคัญมากกว่า ทุกคนเห็นคุณค่าของบ้าน แต่หลายคนกำลังมองหาเพียงที่อยู่อาศัย หรือสิ่งที่คุณกำลังมองหาอยู่คือ บ้านที่มีชีวิต และชีวิตที่มีบ้าน แสนสิริ บ้านคอนโดทาวน์เฮาส์ที่ที่ชีวิตได้พบกับบ้าน